ตัว
เออตัวเท่าไหร่คะ
ตัว75ค่ะ
180
เอาอันนี้7
สามตัว
ค่ะ
เออ75ขอน้ำด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวติ๋มขอ 2ตัวนะคะย่า
พี่ขารบกวนยืน
ค่ะ
อันนี้ของพี่
ขอไปที่ไปยืนข้างหลังไฟนิดนึง
2 ตัว นมข้าวไหมเอาข้าวไหมได้หนุ่มเอากี่ตัวลูกกุ้งสามเดี๋ยวยายติ๋มทำให้เลยให้คุณยายแล้วยายติ๋มทำให้พอดีเมื่อกี้ติดพี่เสื้อขาว
ป้าติ๋มไม่ใช่ตัวละ 40เหรอคะ40หรือ 75คะ
ค่ะ
ตัว 75 บาท
ตัวหนึ่ง 75นะคะ2ตัว2ตัวอันนี้3ตัวของคุณยาย นะได้
225
เออใช่ นั่นนะ ปลาหมึกตัวละ60นะกุ้งตัวละ75ใช่ จอดไกลแล้วยิ่งเราไม่เห็นเลย ถูกต้อง
225อันนี้เป็น300
ไม่มีเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย
ชุดนี้ของใครคะ
ของหนุ่มเสื้อขาวไอ้หนุ่มเสื้อสีขาวอะนะ
ขอโทรศัพท์
แล้วก็ขาดไก่ซอส อีกที่หนึ่งก็ผัดหมี่แกงส้มนะคะ
ค่ะแล้วก็เอา
ข้าวอะไรเติมไหมคะ
ข้าว
ถุงหนึ่งแล้วก็เอากับข้าวอะไรอีกคะ
ชิ้นหมด
นะขอหอยลายถุงหนึ่งของน้าผู้ชายวินนะ
ไม่ข้าวนะคะ
ของคุณยาย
ขอทางเดินตรงนี้หน่อยนะคะป้าปาขอ250
อ่ะนี่ เดี๋ยวคุณ ของคุณยายมีผัดหมี่มีแกงส้มมีไก่ก้อนมีข้าว1ถุงถ้วย2ใบนะคะค่ะ อันนี้ครบอันนี้ผัดพริกขิงเหลือแค่นั้นนะคะ
นี่อะไรคะ
เป็นไก่คุณยายทานได้ไหม นะคะค่ะอันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
50 พอ
50 ค่ะ
ถุงใส่ไปให้หมดนะคะแค่นั้นนะคะได้
กุ้งกะหรี่ค่ะ
แกงเนื้อกะเพราเนื้อ
ครบไหมคะ
อันนั้นน่ะน้าปาถามคุณยายนะว่าครบไหม
ยายครบไหมคะ
ของคุณยายอันนั้น
ยายมาด้านนี้เลยค่ะ
นะ คุณยาย
รบกวนเดินมาตรงนี้นิดนึงกุ้งไม่มี
มีค่ะ มี วันนี้ได้ หลายถุงได้
ผัดผักผัดสตอหมึกสาม
ได้ จ้ะ ได้ ใช่ทานข้าวไหมกุ้งกะหรี่หมดย่า
กุ้งกะหรี่หมดแล้ว หม้อใหญ่ๆหม้อไหนคะ
มีแกงส้มแล้วก็ส้มนี้อันนี้ผัดผักกับผัดสตอตัวเล็กเอาอะไร
กุ้งสามปลาหมึกสาม
ใส่ข้าว ใช่ไหม
หมึกสามด้วย
อ่ะหนูมาตักข้าวสองคนเลย หนู
ข้าวราดไปเลยใช่ไหมคะ
ปลาหมึก ปลาหมึกตัวละ63
จ้าจ้าครบแล้วค่ะ
แล้วก็กุ้ง3ใช่ไหม พี่เปิ้ลกุ้ง 3
ไม่กุ้งไม่เอา
กุ้งไม่เอานะ หนุ่มตักข้าวเลยนะคะ